สรุปแล้วผมคิดว่าก็ดูเป็นเหมือนตัวเลขที่น่าดีใจอะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่ะ โดนหลอก <chuckles> โดนเขาหลอกมา Margin ของผู้ส่งออกก็จะลดน้อยลงแน่ๆ ถูกเปล่า Margin ลดน้อยลง และด้วยตัวเลขภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ หนีไม่พ้นผู้บริโภคในอเมริกาต้องมีโดนแบ่ง โดนถูกรับไปด้วย เดี๋ยวเรื่องนี้ผมค่อยอธิบายให้ฟัง ฉะนั้นการสั่งสินค้ามันอาจจะลดน้อยลง แล้วผมก็บอกว่ามันไม่ได้เรียกว่าดี เพราะเราก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนเดิม สิบเก้า กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณไปเจอความผันผวนของ เอฟ เอ็กซ์ อัตราแลกเปลี่ยน มันก็ไม่ต่างกันแล้ว และอะไร และต้นทุนของไทยอ่ะ มันสูงกว่าเวียดนามเยอะ ต้นทุนเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ค่าไฟแพงกว่า
อืม
โอเคป่ะ ค่าแรงก็แพงกว่า ค่าขนส่งก็แพงกว่า และมีค่าอะไรอีก ส่วนเพิ่มอีเรื่องความวุ่นวาย การที่จะต้องมานั่งยัดเงินใต้โต๊ะ สรุปแล้วผมคิดว่าก็ดูเป็นเหมือนตัวเลขที่น่าดีใจอะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่ะ โดนหลอก <chuckles> โดนเขาหลอกมา อืมเพราะมันทุกคนก็ได้แบบนี้หมด
ค่ะ แต่
อืม
อืม ค่ะ แต่ที่หลาย ๆ คนเขาออกมาวิเคราะห์เนี่ย อาจสมมุติเทียบกับเวียดนาม อย่างเงี้ย อย่างเวียดนามเขาบอกว่าต้องเปิด
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราแบบ เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะแบบว่าดีลได้ดีกว่าไหม
อา
หรืออะไรอย่างเงี้ย พี่ปิงมองตรงนี้ว่าไงบ้างคะ
ก็ ก็ ก็อย่างที่บอกอะครับว่า แปลว่าเวียดนาม offer เปลืองตัว ถูกไหมเพราะมันก็จะโดนกันได้
อืม
สิบเก้ายี่สิบ แล้วเวียดนามออกตัวแรงไปก่อนซวยเลย คือถ้าเกิดเขาใจเย็นๆช้าๆ แล้วมารวมกลุ่มกัน แล้วไป offer ไปต่อรองทีเดียวอ่ะ เขาจะได้ rate ที่เสมอกัน ไอ้นี่อยากชิง อยากชิงเอาตัวรอดก่อนไง คุณก็ไปโดนเลขโง่ๆมาเลย เพราะว่าแปลว่าอะไร แปลว่าเขาไม่ได้ เขาไม่ได้กดเครื่องคิดเลขแล้วเขาคำนวณว่าแต่ละประเทศควรต้องได้เท่าไหร่อ่ะ เขาคิดเป็น regional อ่ะ เป็นภูมิภาค เป็น tier tier เป็นกลุ่มๆ เป็น cluster ไป ฉะนั้นถ้าใครแบบว่าโดดมาก่อน ก็อาจจะไปโดน rate ที่เขาจิ้มให้ตามใจชอบ ตอนนั้นเขาอาจจะมองว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเหมาะสำหรับเอาไว้สำหรับบัฟคนอื่น แต่ไปมาพอมันเป็น cluster อื่นๆ อย่างเช่น เป็นไทย เป็นมาเล เป็นอะไรเงี้ย ก็กลับได้ สิบเก้า พูดง่ายๆคือ ก็ถือว่าดีลแบบเนี้ย ก็ต้องปรบมือให้กับทีมเจรจาของเรา จริงๆแม้ว่ารัฐบาลเราจะอ่อนด้อยในหลายๆเรื่องนะ
อืม
แต่ว่าถ้าเรื่องกับทีมเจรจาก็อย่างที่เราได้เห็นชื่อเสียงเรียงนามแต่ละท่านน่ะ ก็ถือว่าต้องก็ทำเต็มที่สุดฝีมือนะครับ ไม่ เราไม่รีบร้อนไปทำดีล ถ้ารีบร้อนทำดีล เราก็จะเละแบบเวียดนาม แต่ว่าอยากเราจะบอกว่า เรารู้สึกว่ามันดีใช่ไหม สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมเรารู้สึกว่ามันดี หนึ่ง เราไปเทียบกับเวียดนาม สอง เราไปเทียบกับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เราเคยโดน
อืม
จริงๆแล้วมันไม่ดี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราไปดีใจว่าเราได้ rate ต่ำกว่า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะ มันแย่ตั้งแต่ที่เราต้องถูก reciprocal แล้ว ตอนเริ่มต้นย้อนเวลากลับไปสักตอนเดือนมีนาเรามีการประเมินกันเรื่องเรื่อง reciprocal ตอนนั้นเนี่ยเรายังโดน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ เราก็มองว่าถ้าเราโดน ห้า ก็จะเหนื่อยนะ โดน สิบห้า คือซวยโคตร จี ดี พี เตรียมหายอะไรก็ว่ากันไป ถ้าได้ สิบ ก็ถือว่าแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขียนว่า คือถ้าตอนนั้นน่ะเอาแค่
ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่า จี ดี พี เราก็เหนื่อยอ่ะต่ำ สองเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอาจจะได้แค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป ถ้าโดนภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ณวันนี้มันกลายเป็นว่าพอคุณไปโดนเขา นะฮะบัฟมา ไปโดน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ บัฟมาเราก็เลยรู้สึกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผมแม่งดีว่ะจริงๆมันไม่ดี ถ้าดีคือต้องไปเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ไม่ดี นะครับก็ ก็ตอบคำถามน้ำแยงไงว่าคนอื่นเขามองว่าดีทำไมเขามองว่าดีก็เขาไปเปรียบเทียบกับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไปเปรียบเทียบกับเวียดนามแต่เอาบทเอาเข้าจริงคือไม่ดี ไม่ดีแต่ว่าก็ไม่ได้เรียกว่าแย่ <coughs> โอเคไหมฮะไม่ได้เรียกว่าแย่เลวร้ายมันจะแย่เลวร้ายก็ต่อเมื่อเรทภาษีเราอะต่างจากกลุ่ม มากๆถ้าเรทภาษีเราต่างจากกลุ่มมากมันจะเกิดอะไรเกิดขึ้นมันจะเกิดการ
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนจุดซื้อเปลี่ยนจุดสั่งออเดอร์เพราะว่าพอคุณภาษีต่างกันมากก็คุณก็สู้ราคากับคู่แข่งไม่ได้
อืม
เขียนไหมครับ
ค่ะ
ในแง่ราคาขายคุณสู้เขาไม่ได้พอเขาสู้เขาไม่ได้แล้วปรากฏว่าสินค้ามันใกล้เคียงกัน อาจจะเป็นสินค้าเกษตร อาหารแปรรูปอาจจะเป็นสินค้าพวกประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ก็ว่าไปคือเราใกล้เขาสามารถที่จะผลิตแทนเราได้ โอเคนะ
อืม
ก็จะเกิดการย้าย อ่ะไม่พอนะครับเม็ดเงินลงทุนทางตรงเนี่ยเขาก็จะไม่มาที่เราเขาก็จะไปกลุ่มที่ประเทศ ภาษีน้อยๆเขียนไหมครับไม่พอ นะไอ้ฐานกำลังการผลิตในประเทศนะเมื่อสินค้าส่งออกไม่ได้เขาก็ต้องเปลี่ยนที่ คือมันมีมันจะแย่มากถ้าเรทภาษีเราทะลึ่งไปต่างจากชาวบ้าน อันนี้คือแย่แต่ว่าปรากฏว่าเรา
อืม
ก็เทียบเท่ากับกลุ่ม เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
เขียนไหมครับก็จะไม่มีอะไรในเรื่องของศักยภาพการแข่งขันความได้เปรียบในการแข่งขัน แรงจูงใจเม็ดเงินลงทุนกับฐานกำลังการผลิต มันจะยังเหมือนเดิม อ่ะอันนี้คือที่ผมบอกว่า แม้ว่ามันจะไม่ได้ดีแต่ก็ไม่ได้แย่นะเพราะว่าหลายๆอย่างยังเหมือนเดิม แล้วอะไรที่ไม่ดีจริงๆล่ะ คือ margin ของผู้ส่งออกก็จะลดน้อยลงแน่ๆ ถูกป่ะ
อืม
margin ลดน้อยลง และด้วยตัวเลขภาษี สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะหนีไม่พ้นผู้บริโภคในอเมริกาต้องมี โดนแบ่งโดนถูกรับไปด้วยเดี๋ยวเรื่องนี้ผมค่อยอธิบายให้ฟัง ฉะนั้นการสั่งสินค้า มันอาจจะลดน้อยลงอันนี้ข้อที่สองนะข้อแรกคือ margin
อืม
margin เนี่ย นะ margin ของผู้ส่งออกจะน้อยลงข้อที่สอง ปริมาณ ปริมาณคำสั่งซื้อก็อาจจะน้อยลง ข้อที่สาม เราไปแลกด้วยการเปิดตลาด การเปิดตลาดเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย เอาข้อเสียก่อน ข้อเสียก็เราจะได้เจอสินค้าเกษตร จากสหรัฐเนี่ยแบบมโหฬาร สินค้าเกษตรจากสหรัฐน่ากลัวขนาดไหน คืออเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่บรรลุโสดาบันเรื่องของเกษตรกรรมนะฮะ ทำเป็นเล่น เขาสามารถที่จะมีผลผลิตต่อตารางเมตรเนี่ย ต่อสแควร์เมตรเนี่ยนะฮะ ได้สูงมากๆ กี่เท่าของไทยก็ไม่รู้ ฉะนั้นคุณจะได้เจอกับถั่วเหลือง ข้าวโพด นะ อีกสารพัดอย่างที่มันจะโถมเข้ามา ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่โถมเข้ามาเพราะอะไร เพราะเราไปเก็บเล่นเก็บเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ภาษีเขาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างถั่วเหลืองเนี่ย สองร้อย เอ้ย ไม่ใช่ อย่างข้าวโพดน่าจะประมาณ ร้อยสองร้อย มั้ง
อืม
คือเก็บหนักอะ นมอย่างเงี้ย พวกนม นมนี่ก็ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเก็บเยอะมาก ไอ้พวกนี้มันจะมา ไม่พอ ยานยนต์ จากอเมริกามันก็จะเข้ามา แล้วก็ไม่พอพวกอะไหล่ พวกอุปกรณ์ พวกอะไหล่ที่หรือไอ้พวกส่วนประกอบนะฮะ แล้วที่อาจจะเจ๋งหน่อยก็ไอ้พวกที่มันเป็นไฮเทคโนโลยีทั้งหลาย มันก็จะเข้ามานะ
อืม
ซัพพลายเออร์ในบ้านเราเนี่ย ก็ ก็เตรียมเหนื่อย พวกผู้ผลิตชิ้นส่วนในบ้านเราจะเหนื่อยมากๆ เพราะคุณจะต้องเจอกับของเกรด เอ ในราคาที่ถูกลงเข้ามา ดีต่อใคร ดีต่อผู้บริโภค ผู้บริโภคมีทางเลือก
อืม
นะครับ เอ่อ ข้อดียังมีอีก ข้อดีก็ เอ่อ บรรดาภาคการเกษตรบ้านเราแม้ว่าจะเจอการแข่งขันที่ท้าทายรออยู่ว่าสินค้าจากอเมริกาเข้ามาเยอะก็จริงเนี่ย แต่ว่าเราก็จะสามารถนำเข้าเครื่องจักรราคาที่ถูกลงจากอเมริกาเข้ามาได้ ก็ด้วยเครื่องจักรเหล่านั้นอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ เออ ก็ดีกว่าอาจจะใช้เครื่องจักรจีนแล้วแม่งไม่ work อาจจะมาใช้เครื่องจักรจากอเมริกา ก็คือมันก็มีข้อดีข้อเสีย แต่เราไม่รู้ว่าข้อเสียจะขนาดไหนนี่คือข้อที่สาม ข้อแรก margin ผู้ส่งออกลดลง ข้อสองก็คือปริมาณการค้าคือมันก็คงต้องน้อยลงแหละ แล้วก็การเปิดตลาดของเรายังไม่รู้ว่าจะส่งผลลบขนาดไหน
อืม
ก็โดยรวมแล้ว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมิใช่เรื่องที่ดี เพียงแต่มันเป็นตัวเลขที่ไม่พาให้เราไปสู่เรื่องที่แย่ที่สุด เข้าใจยัง
อา
มันก็เลยไม่แปลกใจที่ตลาดหุ้นจะโดนคิวลงมา ไม่แปลกใจเลย
อืม
ตัวเลขออกปุ๊บเป็นข่าวดีสุดท้ายละขายนะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ก็ที่ปิงเข้า เข้า เท่าที่เข้าใจนะคะว่าอย่างเราเนี่ยก็มีเปิดตลาดพวกสินค้าเกษตรอะไรอย่างเงี้ย พี่ปิงเมื่อกี้อาจจะยกตัวอย่างเป็นข้าวโพดอะไรเงี้ย แต่เขาก็บอกว่ามีสินค้าอีกหลายอย่างที่เหมือนก็ไม่ได้นำเข้าจากเขาอยู่แล้วด้วย ที่มันออกมาเป็นหลายๆหมื่นรายการอะไรตรงเนี้ยค่ะ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นเรื่องดีไหมคะ
ก็ everything อะครับ ก็ต้องเป็นทุกอย่าง แล้วก็หมูแดงก็ต้องเข้ามาด้วย หมูแดง ซึ่งเรา คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเปิดตลาดภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่อะไรก็ตามที่เราไปมีเงื่อนไขกับเขา ไม่เอาสารเคมี ไม่เอา เอ่อ พวกเนื้อสัตว์ที่มีการปนเปื้อน ไม่เอาพืชผลการเกษตรที่มีเรื่องของพวก
อืม
เอ่อ จีโนมิกอะไรก็แล้วแต่ ไม่เอา ไม่เอามีเรื่องของพวกดัดแปลงพันธุกรรมอย่างเงี้ย เราไม่เอา ใช่ไหม ที่ผ่านมา ก็
อืม
ต้องเปิด ผมเดาว่าเราโดนต้องเปิด ต้องรอดูรายละเอียดนะครับ
ค่ะ เมื่อกี้เหมือนที่พี่ปิงพูดบอกว่า สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็เกาะกลุ่มเพื่อนๆอาเซียน เพราะฉะนั้นเหมือนมันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก แต่ทีเนี้ยในเมื่อว่าเราต่ำจากเวียดนาม
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เท่ากับเรามีความได้เปรียบเวียดนามขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะพี่ปิง
ไม่เลย ไม่ ไม่แตกต่างไปจากเดิมเลย ก็อย่างที่บอกนะ คือมันไม่ไปสู่สถานการณ์ที่แย่ที่สุดก็คือเราแย่กว่า เราแตกต่างจากเขา ก็คือแย่กว่าเขา ใช่ไหมครับ แล้วผมก็บอกว่ามันไม่ได้เรียกว่าดี เพราะเราก็ไม่ได้มีอะไรเหมือนเดิม สิบเก้า กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณไปเจอความผันผวนของ เอฟ เอ็กซ์ อัตราแลกเปลี่ยน มันก็ไม่ต่างกันแล้ว
อืม
และอะไร และต้นทุนของไทยอ่ะ มันสูงกว่าเวียดนามเยอะ ต้นทุนเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ค่าไฟแพงกว่า
อืม
โอเคป่ะ ค่าแรงก็แพงกว่า ค่าขนส่งก็แพงกว่า และมีค่าอะไรอีก ส่วนเพิ่มอีเรื่องความวุ่นวาย การที่จะต้องมานั่งยัดเงินใต้โต๊ะ ภาคเอ่อหน่วยงานของรัฐ
อืม
อ่า คุณอาจจะต้องอยากจะให้เขาอนุ อ่า ตรวจสินค้าคุณให้ผ่านเพื่อให้ส่งออกได้อะไรก็แล้วแต่ อย่างเงี้ย คุณก็ต้องมานั่งจ่ายตังค์พวกนี้ ต้นทุนพวกนี้ผมว่าเราสูงกว่าเวียดนาม เพราะฉะนั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก แค่ไม่ทำให้เราแย่กว่าเขา ไม่ทำให้เราแย่ไปกว่าเดิม แค่นั้นเอง เกมนี้กำลังจะหมายถึงว่าอะไร หมายความว่าถ้าสมมุติว่าแต่ละประเทศทั่วโลกอ่ะ เขายอมที่จะหัวกัน แล้วไม่ยอมสหรัฐกันนะ เขาอาจจะได้เรทที่ดีกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ แต่ถ้าเกิดปรากฏว่าไอ้เกมหัวนี้เกิดแตก มีใครชิ่งออกก่อน แล้วเหลือโดดเดี่ยว เช่นอินเดีย อินเดียที่โดน ยี่สิบห้า ก็เพราะว่าอินเดียกะจะสู้นะฮะ ก็โดนไปยี่สิบห้า
อืม
แต่ถ้าเกิดคุณไม่สู้ คุณมายอมหมอบ คุณจะได้ที่ ยี่สิบ เข้าใจยัง เอา สิบห้าถึง
อืม
ยี่สิบ เพราะฉะนั้นเกมนี้ใครได้ เกมนี้อเมริกาได้ เพราะว่าสถานการณ์ที่แย่ที่สุดสำหรับอเมริกาก็คือทุกประเทศหัวกัน หัวกันเสร็จปุ๊บ ก็ได้ภาษีแค่นิดเดียว แถมไม่ได้เปิดตลาดด้วย ก็คือถ้าทุกประเทศทั่วโลกเป็นสถานการณ์ที่แย่ที่สุดสำหรับเขา สถานการณ์ที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็คือสถานการณ์ที่ทุกคนเนี่ยวงแตกแล้วมาเจรจาเดี่ยวๆ ก็คือปัจจุบัน มันก็เลยเป็นคำตอบว่าเขาได้ไหม เขาได้ เขาชนะ เพราะเขาทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ร่วมมือกันมาหัว เพราะทุกคนกลัวอะไร กลัวเป็นแบบอินเดีย เมื่อทุกคนกลัวเป็นแบบอินเดียทุกคนก็ต้องแย่งกันมาเจรจาก็เลยกลายเป็นมาอยู่ตรงกลาง มันเป็นเขาเรียกว่า Nash Equilibrium มันก็เลยไม่สามารถเกิดเหตุการณ์ที่
อืม
นักโทษสองคนเนี่ย ต่างคนต่างหัวแข็งว่าปฏิเสธเพราะเขากลัวว่าอีกคนหนึ่งอ่ะจะหักหลัง เห็นไหมครับมันก็เลยกลายเป็นสถานการณ์ที่หักหลังกันเองทั้งคู่ก็โดนคุกกันไปคนละสามปี
อืม
แทนที่จะไล่รอดเห็นป่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปปฏิเสธอีกคนนึงแม่งเกิดหักหลังเราจะโดนคุกหนักสุดอีกคนนึงจะรอดเลยทีนี้แล้วชนะเกมนี้เขาได้อะไรบ้าง น้องแยมลองนึกภาพนะครับปัจจุบันเนี่ยอเมริกาเก็บภาษีเฉลี่ยจากสินค้าทั่วโลกอยู่ราวๆประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้น่าจะมากลายเป็น ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ จากช่วงที่อนุโลมนะ นะครับ เอ่อเก็บแต่ละประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทีนี้ก็มีการประเมินว่าถ้าเกิดเอาเรทนี้ญี่ปุ่น เกาหลีสิบห้าอินเดียยี่สิบห้า เอ่อประเทศอื่นๆประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ จีนยังคุยกันไม่รู้เรื่อง แต่คร่าวๆแล้วเฉลี่ยเรารู้แล้วแหละกรอบมันจะอยู่ประมาณเนี้ย สิบห้าถึงยี่สิบ ก็ตีสักสิบเจ็ด ก็ตีสักสิบห้าละกัน
อืม
ถ้าเอาสิบห้า มาบวกกับของเดิมสาม เขาจะได้เรทภาษีใหม่เป็นสิบแปด ผมตีให้ยี่สิบเลยแล้วกัน
อืม
โอเคนะ แต่ว่าเรทภาษีจากเดิมคุณเก็บคนอื่นได้แค่สามเนี่ยทุกวันนี้คุณเก็บได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีปีนึงเนี่ย อเมริกานำเข้าสินค้าอยู่สามล้านล้านบาทเท่ากับว่าปีนี้ถ้าเก็บเต็มปีเนี่ยอเมริกาก็ต้องได้อยู่ดีได้เงินเพิ่มขึ้นมาเป็นอะไร จากหนึ่งแสนล้านกลายเป็นหกแสนล้านเฉยเลยเขาจะยังแง่ได้ปะได้ตังค์ ได้หกแสนล้าน ไม่พอเว้ย ไอการเจรจาเนี่ย นอกจากแต่ละประเทศโดนภาษีแล้วเปิดตลาดแล้วไม่พอใช่ป่ะต้องลงทุนเพิ่ม ยุโรปบอกว่าจะลงทุนเพิ่มหกแสนล้านยูโรอ้อหกแสนล้านเหรียญญี่ปุ่นสามแสน เกาหลีใต้ประมาณแสนสองแสนมั้ง รวมแค่ยุโรปเกาหลีใต้ญี่ปุ่น
อืม
หนึ่งล้านล้านเหรียญ จะลงทุนในอเมริกา นึกภาพดิ ไม่รู้ภายในกี่ปีนะ
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าปีนึง ก็ได้จากภาษีปีละหกแสน ได้มาอีกหนึ่งล้านล้านเหรียญในการลงทุนได้ปะ ได้อยู่ดีๆก็ได้
อืม
อยู่ดีๆก็ได้ป่ะอยู่ดีๆก็แค่คุณตั้งตัวเลขขึ้นมาขู่ทุกคนเว้ยจากเดิมคุณไม่เก็บใครเลย
อืม
เห็นป่ะ เออ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการเก็บภาษีอ่ะถ้าเป็นอย่างนี้ก็เก็บภาษีกันทุกทุกคนทั่วโลกสิ เขาทำกันไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของเงินเฟ้อ
อืม
เพราะฉะนั้นอเมริกาเขาก็คิดไงจะทำยังไงที่จะเก็บภาษีกับทุกคนโดยที่ฉันจะกระทบกับเงินเฟ้อน้อยสุด และฉันก็จะส่งสินค้าไปยังประเทศอื่นได้มากสุด และฉันก็จะได้อื่นๆอีกมากมาย ฉันจะทำยังไง คือถ้ายังเก็บภาษีน้อยแบบเดิมแน่ๆก็คือคุมเงินเฟ้อได้ แต่ว่าคนอื่นมันไม่ยอมเปิดตลาดให้เราเลยเว้ย คนอื่นแม่งไม่ยอมขนเงินเข้ามาลงทุนในอเมริกาทำไงวะ อ๋อทำแบบนี้ ได้อย่างเดียวเลย
อืม
ทีนี้แล้วเอเลทภาษีที่เก็บเนี่ย มันจะกระทบกับเงินเฟ้อไหมมันก็จะเป็นมาเป็นข้อสองที่น้องแยมถาม
อืม
ประเด็นก็คือภาษีเนี่ยเวลาเก็บขึ้นมาทีมันจะมีคนแบกรับอยู่สามกลุ่มกลุ่มแรกคือเป็นผู้ส่งออกกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นผู้นำเข้าเอกชน
อืม
กลุ่มสามเนี่ยเป็นผู้บริโภคกลุ่มผู้ส่งออกเนี่ยเท่าที่ผมได้ดูตัวเลขแล้วเนี่ยเขาจะแบกรับภาษีได้อยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ แปลว่าถ้าเกิดคุณ เก็บภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ส่งออกก็แบกให้อ่ะ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นนะ
อืม
ที่เหลือล่ะที่เหลือเป็นใครช่วยแบกก็เป็นผู้นำเข้าเอกชน ผู้นำเข้าเอกชนน่าจะแบกได้อยู่ประมาณสี่ สี่ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เหลือเป็นใครที่เหลือเป็นผู้บริโภค
ค่ะ อืม
เห็นปะ
อืม
ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า ผู้ส่งออกแบกไปประมาณสัก เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้นำเข้าแบกให้อีกสักประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็ได้ประมาณสิบสามกว่า ถ้าเก็บภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ผู้บริโภคอาจจะรับไปแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองถ้ายี่สิบผู้บริโภคอาจจะรับแค่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าใจยัง
อืม
เออเรทภาษีมันเลยมีเพดานอยู่มันเยอะไม่ได้ ถ้าเยอะเยอะเกินกว่าแบบ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นผู้บริโภคเป็นคนรับแล้ว ถ้าผู้บริโภคเป็นคนรับเยอะเงินเฟ้อจะมา
อืม
เห็นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ปัจจุบันเงินเฟ้ออเมริกามันยังไม่มาเพราะอะไรเพราะว่าเรทภาษีโดยเฉลี่ยเขาเก็บเขาอนุโลมทุกประเทศทั่วโลกมันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นได้ชัดว่าผู้เอ่อพวกผู้ส่งออกอ่ะเป็นคนแบกรับต้นทุนให้อยู่ดูได้จากอะไร ดูได้จากราคาสินค้าเว้ย ที่หน้าตู้ที่ส่งเข้ามาอเมริกา มันลดลงมาราวๆประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ Goldman Sachs เขาทำ paper รายงานออกมา ก็แปลว่าผู้ส่งออกแบกรับต้นทุนตรงนี้ไว้ให้อย่างที่เมื่อกี้บอกนั่นแหละ
อืม
Goldman Sachs เขาประเมินว่าผู้ส่งออกจะแบกรับต้นทุนไว้ได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดหมายความว่าถ้าคุณขึ้นภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผู้ส่งออกอาจจะแบกได้ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ คือ สูงสุดอะมันประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ คือ เดี๋ยวพูดคำว่าเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเดี๋ยวจะจะงงคือ Goldman Sachs เขาบอกว่าผู้ส่งออกจะแบกรับได้ประมาณหนึ่งในห้าของอัตราภาษี
อืม อืม
แต่ไอ้หนึ่งในห้านี้เนี่ยมันไปได้ถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะมันไปได้ถึง เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ไอ้คำว่าหนึ่งในห้า
ค่ะ
ฉะนั้นก็ถ้าเก็บภาษีเยอะจัดแบบ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ผู้ส่งออกก็จะแบกหนึ่งในห้าได้ใช่ไหมก็คือ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
อืม
อีกประมาณ อีกประมาณอีกประมาณแบบหนึ่งในห้าหรือสองจากในอีกประมาณหนึ่งในห้าเนี่ยก็จะเป็นผู้นำเข้าที่เหลือต้องเป็น ผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเรทมันจะไม่สามารถ เลยไม่สามารถเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เยอะหรอก ผู้บริโภครับหมดเลย
อืม
หรือจริงๆแล้วอ่ะมันจะตันเพดานอยู่ที่ประมาณสิบห้า
อืม
สังเกตว่าทำไมญี่ปุ่นเกาหลีได้ สิบห้า ก็ผู้ส่งออกกับผู้บริโภคน่าจะชดเชยได้บ้าง ชดเชยไปเกือบหมด ที่เหลืออาจจะ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผู้บริโภค มันก็จะคุมเงินเฟ้อได้บ้าง แต่เกมเนี้ยเขายังเขายังไม่รู้ว่าจะดีลกับจีนรู้เรื่องไหม ปัจจุบันยังดีลกับจีนไม่รู้เรื่องนะ
อืม
ที่เราเคยเห็นทรัมป์โพสต์ว่าจีนยอมที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจีนจะเปิดตลาด ไม่เก็บภาษีอเมริกาเลยเนี่ย ผมว่าทรัมป์เขาเขียนไปคนเดียว เพราะจีนเขาไม่ได้ออกมาตอบรับอะไรเลย ก็เดี๋ยวเรารอดูเรื่องจีน ปัจจุบันเนี่ย สกอตต์เบสเซนต์รวมไปถึงเจมิสันเกียร์ ตัวแทนการค้าก็เพิ่งออกมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เขาก็มายอมรับว่ายังคุยไม่รู้เรื่อง ส่วนจะขยายเวลาต่ออายุกับจีนไหมที่ปัจจุบันเก็บอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับโดนัลด์ทรัมป์เพียงคนเดียวที่จะเป็นคนตัดสินใจนะครับ ก็โดยสรุปแล้วเนี่ย ก็ตอบคำถามน้องแยว่าเขาได้ประโยชน์เยอะไหม ได้โคตร ข้อแรก ได้เยอะมาก อยู่ดีๆก็ได้ ข้อที่สอง ข้อที่สองคำถามคืออะไรวะ ผลกระทบใช่ไหม เออ ก็มันก็ไปถึงผู้บริโภคอเมริกาได้บ้างแหละ แต่ แต่มันไม่ได้เยอะ เพราะว่าเรทมันไม่ได้เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยทั่วโลก
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ